สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ ก็อีกเช่นเดิมค่ะ มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้จะตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่จะมาพบกับอาจารย์แอ้ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามทางกลุ่มนะคะ ก็สามารถกดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ยังสามารถกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือกัลยาณมิตร หรือคนที่คุณรักได้รับชมคลิปดีๆแบบนี้ เอ่อ ได้ทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็อาจารย์แอ้ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้อยู่ในไลน์กลุ่ม หรือทุกท่านที่ได้ติดตามชม ที่ได้รับโชคได้รับลาภจากดาวเด่นประจำวันของอาจารย์ทุกท่านในตักศิลานะคะ ซึ่งดาวเด่นของอาจารย์แอ้นะคะ ซึ่งนำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์ ท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะ ก็ท่านใดที่อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับทางด้าน โหราศาสตร์ หรือวิชาต่างๆของตักศิลานะคะ สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ เพราะว่าเร็วๆนี้นะคะ ทางสถาบันตักศิลาน่าจะทำน่าจะเปิดการสอนได้นะคะ ก็ที่สำคัญเอ่อท่านใดสนใจก็รบกวนโทรสอบถามกับทางอาจารย์ได้ก่อนนะคะ ก็ตามเบอร์ตามที่อาจารย์แอ้ได้เรียนแจ้งไปเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลามีหลายๆท่านอาจารย์อย่าพูดมากค่ะ อย่าพูดเยอะขอเป็นดาวไปเลยนะคะ ก็ดาวดวงแรกค่ะ คือดาวสี่หรือดาวพุธนะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร ยังได้มหาอุด เกาะอยู่ณวางลูกที่ห้า มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวที่สองประจำวันนี้ค่ะ คือดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์ เกาะอยู่ณวางลูกที่หนึ่ง มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวหกค่ะ หรือดาวศุกร์ อยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่ณวางลูกที่ห้า มีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวที่สี่ประจำวันนี้คือดาวราหู อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจ เกาะอยู่ณวางลูกที่สี่ มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และดาวดวงต่อไปนะคะ ประจำวันนี้คือดาวเก้าค่ะ หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งสมโนฤกษ์ เกาะอยู่ณวางลูกที่เจ็ด มีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่ณวางลูกที่แปด มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกนะคะ เป็นประจำทุกๆวันทุกๆครั้งทุกๆทุกๆคลิปที่อาจารย์แอ้ออกมา เอ่อ บอกดาวเด่นประจำวันนะคะ อาจารย์แอ้ก็จะบอกแค่หกดวงเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญท่านใดที่อยู่ในกลุ่มไลน์ เอ่ออาจารย์แอ้ก็จะคัด ดาวเด่นที่ ชอบมากที่สุดให้น้อยลงนะคะ ท่านใดที่สนใจ จากหกเหลือสองหรือเหลือสี่หรือเหลือสามก็ สามารถเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ตามที่อาจารย์แอ้บอกนะคะ ก็คือ แอทโหราพารวยแปดแปด เข้าไปแล้วจะมีกฎกติกาอยู่สามข้อ คุณพี่ท่านใดที่สนใจแล้วแล้วกดเข้าไปรบกวนอ่านกฎกติกาให้เข้าใจก่อนนะคะ หาก ตัวเราไม่โอเคกับกฎกติกานั้นไม่ต้องเข้าค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าโอเคเราทำได้ก็เชิญเข้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราอยากจะให้อยู่กันแบบเข้าใจเขาเข้าใจเรา แล้วก็ยังอยากให้อยู่กันแบบเออสันตินะคะ อาจารย์ไม่ไม่ได้เออไม่ได้อยากมีเรื่องหรืออะไรกับใครนะคะ เพราะที่ผ่านมาอาจารย์โดนกระทำมาโดยตลอดนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเข้าใจด้วยเนาะก็ วันนี้ดาวเด่นหกดวงนะคะ อาจารย์แอ้ก็จะมาขอสรุปดาวที่ชอบมากที่สุดประจำวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเดียวนะคะนำไปนำไปใช้นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติม หรือนำไปจับคู่สองคู่สามในหกดวงนี้ ทุกอย่าง ปกติแล้วอะค่ะเออ สถิติของอาจารย์แอ้ถ้าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มหรือตามอาจารย์แอ้มาโดยตลอดจะรู้ค่ะว่าเออสิบวันอาจารย์แอ้เข้าแปดวันแน่นอนนะคะมีสถิติไม่ได้ไม่ได้มโนไม่ได้เป็นเลขมโนนะคะทุกอย่างมีสถิติชัดเจนในช่วงเวลานั้นๆในห้องไลน์จะรู้ค่ะว่าอาจารย์จะมาในช่วงเวลาไหนนะคะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้ง เรามีสติในการวิเคราะห์นำไปเสี่ยงโชคตามกำลังนะคะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราอาจารย์มีแนวทางไว้ให้ถ้าเดินตามเดินตามแบบมีเทคนิคยังไงก็ได้รับโชคแน่นอนนะคะวันนี้ดาวเด่นที่อาจารย์แอ้ชอบตัวเดียวคือดาวเก้าหรือดาวพระเกตนะคะซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งสมโนฤกษ์นะคะก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคแล้วก็จับเลขไหนปังเลขนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ